สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดครับวันนี้ เราพักเที่ยงครับ อัจจรบีครับเช็ครถก่อนครับก่อนทำงานครับ นี่ก็วิ่งกันสองคันครับ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งกำลังจะมาครับ รถร่วมครับของครูยศครับ นี่ครับ กำลังเช็ครถ ก่อนทำงานครับ หลังจากพักเที่ยงให้ อัจจรบีก่อนครับ เขาดีปะ
สุดยอด
ครับ
ไม่ต้องออกแห้งเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องมือจกสายโหดนะครับ นี่ครับแจมสายสีด นี่ครับมือจกกับ จกปอ
เดี๋ยวกระดัง
ดังครับ ผมมันโหนกระแสอยู่แล้วครับ นี่ครับพื้นที่เรากำลัง ลอกที่นาครับ งานเพิ่มอีกแล้วครับ สมที่ครับ งานเข้ามาอีกครับสองร้อยรถครับ นี่ครับรถทีมงานเรา เดี๋ยวก็ครบครับเดี๋ยว ไฟแนนซ์ผ่านอีกก็มาอีกคันครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมือจกสายโหดด้วยครับ เรากำลังพักกลางวันครับพักกลางวันเช็ครถ กินข้าวเพิ่งเสร็จครับ นี่ครับลอกที่นาครับ หน้างานก็อยู่นู่นครับ ถ้าใครติดตาม คลิปของเราก็จะเห็นหน้างานอยู่ครับ นี่ครับ เสียบัสครับรถบรรทุกครับ มาช่วยมือจก รอรถใหม่ครับสองร้อยสิบครับ เข้าประจำทีมงานของมือจกอีกครับ ธุรกิจกำลังสวยงามครับ เงินกำลัง ครับกำลังเข้ามาแล้วครับ กำลังเข้ามาเอาดินครับ รถเสียบาทครับ ไปไป เดี๋ยวไอ้สิไปบอกขี่มอไซค์บอกเพิ่นเดี๋ยวไอ้สิย่างไปรัดเพิ่นเด้อ โตตักเอารถเขามาตักดินใส่เด้อ เออ นี่ครับ พักเที่ยงพักกลางวันครับ ก็เลย ถ่ายให้ดูตอนพักเที่ยงพักกลางวันครับบรรยากาศครับ บ้านเราครับผมก็คนอีสานนะครับ นี่แหละครับ ธุรกิจแบบนี้แหละครับ ไม่สวยหรูหรอกครับ หลังจากพักเที่ยงพักกลางวันครับ เช็ครถเช็คลาก่อนวิ่งงานครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันก่อนครับเดี๋ยวได้ทำงานแล้วครับ คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ให้ทีมงานมือจกได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ